ตอนนี้เราอยู่ที่ ปูซานประเทศเกาหลีเหนือนะครับผม เฮ้ยเดี๋ยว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 
Gimana
เดี๋ยว
Ya.
เจ็บ ฮับปู ว่าป้าทำอะไร พี่ตองสวัสดีครับพี่เดินทางปลอดภัยนะครับ
ครับสวัสดีครับ ไม่เห็นครับเปิดไฟก่อนครับอ่ะ
เราส่งทีมงาน ได้เอ๋ลูกต้นบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
เรื่องครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย ไปแล้วครับเราอำลาหลวงพี่ก่อนนะครับ หลวงพี่ครับนมัสการลาครับ
ไปด้วยไหม
ผมจะรอเอาอาหารให้ช้างก่อนครับพรุ่งนี้ครับ
อ่าไปรู้สึกว่า
นมัสการลานะครับผม
รู้สึกกลิ่นแรงแล้วนะเราอะ
กินหอม กิน
<laughs> ไม่หอมแล้วช้าง
กินทำ ทางนู้นอ่ะทางนู้นอ่ะ
ช้างหรือสิง
เราส่งแล้วครับทุกคนตอนนี้เราส่งทีมงาน หมอปลาพี่น้ำฟ้า กับเพชรบุรีแล้วก็พระอาจารย์นะครับพระมหาไพวันกลับแล้วนะครับตอนนี้ ต้องบอกเลยว่าต้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาวันนี้นะครับส่งแล้วครับกลับแล้วบ๊ายบาย ลาแล้วครับผม นะนะครับวันนี้ต้องบอกว่าขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามให้กำลังใจนะครับ เราคงจะ วันนี้ทีมงานเราคงจะต้องแยกย้ายกันตรงนี้ก่อนนะครับแต่ว่าผมเองยังจะต้องมีภารกิจอีกหนึ่งภารกิจก็คือเดินทางไปที่จังหวัดสุรินทร์ครับ เอฟ ซี เราจะไปให้อาหารช้างนะครับเนื่องจากว่าเมื่อวานเนี่ยวันนี้เองวันนี้เองเนี่ยหมอปลานะครับพี่น้ำฟ้าแล้วก็พี่ติ๊กเนี่ยได้มีการช่วยชาวบ้านในการ ขาย แตงโมนะครับดังนั้นเนี่ย เราก็จะนำแตงโมกับพี่ติ๊กนะครับไปมอบให้กับช้างนะครับไปให้น้องช้างนะครับ ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับดังนั้น กิจกรรมยังมีต่อพรุ่งนี้นะครับวันนี้ผมพร้อมทีมงานส่วนหนึ่งจะพักอาศัยนะครับอยู่แถวนี้ก่อนน่าจะเข้าไปที่บุรีรัมย์ไม่งั้นก็จะไปที่ สุรินทร์นะครับดังนั้นวันนี้ นะครับต้องลาทีมงานอีกทีมนึงครับ บ๊ายบายครับ เจอกัน
การพรุ่งนี้
เจอกันครับผมพี่ติ๊ก โอเคครับผมวันนี้ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะเดินทางแล้วนะครับนะ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามนะครับก็อย่าลืมนะครับว่าฝากช่องนะครับทนายโนบิช่วยด้วยนะครับทาง YouTube นะครับแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางที่เราจะมาร่วมสนุกกันนะครับก็คือ ช่องหิวแสง Channel นะครับซึ่งเป็นช่องของสตูดิโอของเรานะครับช่องของทนายโนบิก็คือทนายโนบิช่วยด้วยนะครับเป็นช่องที่เกี่ยวกับกฎหมายนะครับส่วนช่อง หิวแสง Channel นะครับเป็นช่องที่เราทำขึ้นมาใหม่นะจะมีกิจกรรมสนุกสนานอะไรนะครับก็อยากให้ทุกคนฝากติดตามไว้ด้วยนะครับวันนี้ผมทนายโนบิพร้อมทีมงานต้องลาทุกคนไปก่อนครับวันนี้ราตรีสวัสดิ์และสวัสดีครับ